การทำงานเชิงรุกของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมปศุสัตว์กับโครงการเร่งรัดผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมว เพื่อควบคุมป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่จังหวัดตาก เป็นการ kick off ระดมทีมสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ให้บริการทำหมันสัตว์เลี้ยง สุนัขและแมวตำบลแม่เจราอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก และพื้นที่ใกล้เคียงเข้ารับบริการค่ะ โดยมีประชาชนจำนวนมากเข้าร่วมโครงการ นับว่าเป็นภารกิจที่ขับเคลื่อนมุ่งหวังให้พื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าอย่างยั่งยืน โดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนที่เกิดการระบาดได้ง่าย และมีประชากรสุนัขและแมวจำนวนมาก ซึ่งแน่นอนว่าเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนลดค่าใช้จ่ายในการทำหมันด้วย
วันนี้ก็เป็นหนึ่งในนโยบายที่ผมได้มอบไว้ให้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยเฉพาะกรมปศุสัตว์เรามีความยินดีและเต็มใจเป็นอย่างยิ่งที่จะเดินหน้าในการที่จะป้องกันโรคติดต่อ โดยเฉพาะเราจะต้องต่อสู้กับโรคพิษสุนัขบ้า และแน่นอนพอเราต่อสู้แล้วหนึ่งในมิติการทำงานที่จะต่อสู้กับโรคก็คือทำอย่างไรไม่ให้สุนัขแมวจรจัดหรือแม้แต่กระทั่งสุนัขและแมวที่มีเจ้าของเนี่ยออกลูกเยอะเกินไปจนความจำเป็นพอออกลูกเยอะมาเนี่ยหนึ่งก็ไม่สามารถควบคุมได้2ค่าใช้จ่ายต่างๆก็เพิ่มพูนขึ้นมานะครับดังนั้นเองเราต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะครับผมเชื่อว่าการทำโครงการลักษณะนี้การดำเนินการของกรมปศุสัตว์ลักษณะนี้เนี่ยจะแก้ไขปัญหาได้ไม่มากก็น้อยที่สำคัญครับเป็นการบริการพี่น้องประชาชนด้วยใจจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จริงๆ
ทั้งนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมอื่นๆ เช่นการมอบอาหารสุนัขและแมว มอบโฉนดที่ดินสปก.เพื่อที่ดินทำกินแก่เกษตรกรจำนวน 50 ฉบับ มอบพันธุ์ปลา 50,000 ตัว มอบพันธุ์ไม้ 1,000 ต้น และอื่นๆ อีกมากมาย โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ย้ำถึงนโยบายหลักว่าลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ให้กับประชาชนเพื่อประโยชน์ที่คุ้มค่าของทุกคน นอกจากนี้ค่ะ หากประชาชนต้องการรับบริการทำหมันสัตว์เลี้ยง สามารถแจ้งเรื่องเข้ามาที่ปศุสัตว์จังหวัดได้ทุกพื้นที่เลยนะคะ